ครับ ชื่อยอดรักแป้นพงครับ เป็น ชาวนาอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอพพิสัยครับ เนี่ยพื้นที่นาผมดำไว้
ทั้งหมดกี่ไร่ครับตรงนี้
สิบห้าไร่สิบหกสิบห้าสิบหกไร่ได้ครับ
ครับ
ดำมาได้ห้าสิบวันแล้ว เพิ่งหว่านปุ๋ยไปรอบเดียวใช้ปุ๋ยไป
กี่ลูกใช้ปุ๋ยไปกี่ลูก ปุ๋ยกระสอบ
หกกระสอบ
หกกระสอบ
หกกระสอบเพิ่งหว่านไปรอบเดียว
ครับ
ฉีดพ่นโฟทีไปสองรอบแล้ว
สองรอบ
ครับแตก อืม เหมือนกับที่ใช้ปุ๋ยไปแล้ว สิบ กว่ารอบของครั้งก่อนๆซึ่ง
ครับ
ดีกว่าลดลดปุ๋ยไปได้เป็นครึ่งอะครึ่งเลยเนี่ย
ลดปุ๋ยได้ครึ่งหนึ่ง
จากตอนแรกใช้ถ้า อายุข้าวเท่านี้ น่าจะหว่านไปประมาณสิบสอง สิบสามกระสอบแล้ว
ครับ แล้วตอนนี้ผลลัพธ์เป็นไงบ้าง
ดีครับข้าวใบพุ่ง ใบชันเลยใบตั้งชันใบหนา
ใบพุ่งเลยนะ
ต้นใหญ่
อืม
กำลังเริ่มต้นกลมละ
คิดว่ารอบนี้น่าจะได้ไร่ละกี่ตัน
ไม่น่าจะต่ำไร่ละตันครับ
โอเค โอเคครับ